ฝั่ง นี่ฝั่ง supply คือว่าเอาไปเลี้ยงในแกน จะเอาไป เอาอุณหภูมิตัวเนี้ยไปเลี้ยงไปความเย็นในแกนก็คือแรงนี่เป็นแรงดันเฉยๆแรงดัน pressure เวลาน้ำวนเข้าท่ออย่างเงี้ย มันจะมี supply กับ return สองฝั่ง ฝั่ง supply ฝั่ง return
เลี้ยงในแกนอันเนี้ยพี่
ใช่ตัวนี้จะไปเลี้ยง line header เข้าไปทำอุณหภูมิในแกน เข้าไปเลี้ยง
อ๋อ
AHU
อันนี้อุณหภูมิในแกน
ตัวนี้เทอร์โมมิเตอร์ก็อุณหภูมิในห้องนี่แหละอุณหภูมิน้ำในเนี่ยใช่
อ๋อ ห้องนี้อ่ะ อันนี้ค่าไอ้วัดอะไรพี่
ตัวนี้จะเป็นแรงดัน pressure
แรงดัน
ใช่ จะเป็นวัดแรงดันน้ำเหมือนตอนนั้นแหละ หน้า pressure gauge จะจับการอัตราการหมุนเวียนแรงดันมัน
อ๋ออัตราการหมุนเวียน แรงดันน้ำ พี่นะสมมติถ้าเครื่องสมมติว่ามีปัญหาค่ามันมีค่าเกินหรือ error หรือเราสังเกตยังไงถ้ามันมีปัญหา
จะ alarm
อ๋อมันจะ alarm เนี่ยพอถ้ามีปัญหามันจะ alarm
มันมี history มันเปิดดูได้
อ๋อ อ๋อเปิดดูได้ เอาไว้ เนี่ยว่ามีปัญหาอะไรเหมือนที่พี่เขาบอกเมื่อกี้
ว่า
มันจะแจ้ง alarm คือสัญญาณดังอ่ะ แล้วเราก็กดไปดู ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ผมกดไม่ถูกอ่ะเมื่อกี้ดูไม่ทัน อ๋อ history alarm ใช่ โอเค ไหนพี่เก๊ขอคร่าวๆก่อนได้ไหมครับ เหมือนพอ
ตอน
หน้าจอนู้นถ้าเราปิดเราต้องไป
อ๋อ
ปิดที่หน้าจอนู้นไหม
ปิด ตอนที่เราจะปิดใช่ไหม เราปิด chiller ก่อน stop chiller
Off chiller ที่หน้าจอนะครับ
ใช่ stop chiller แล้วก็มา stop ปั๊ม
มา stop ปั๊ม
แล้วมา stop พัดลม cooling
มา stop พัดลม cooling นะครับ
ใช่เรา run ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะให้มา stop
ครับ
แล้วเราก็มาปิดหน้า motor drive valve ใช่ก็จะเป็นตามนี้ใช่
เห็นไหมนี่แล้วมันก็จะเป็นไฟสีแดง
ใช่
วันนั้น
ใช่
โอเคครับนี่คือการปิดใช่ไหมพี่
ใช่ เดี๋ยวต่อไปเราจะไม่ได้มาสั่ง manual อย่างนี้ละ เดี๋ยวเขามีคอมมาเดินระบบเสร็จ เราจะนั่งคลิกอยู่ที่คอม
อ๋อต่อไปปิงคอม
อ่า ตัวนี้มัน overload
อันใน เปิดยังไงพี่
ตัวนี้ถ้ามัน overload ปั๊บแล้วก็เอา main ลงก่อน แล้วค่อย reset กด reset ใหม่
สีน้ำเงินนะครับ
ใช่ กด reset ใหม่
สีน้ำเงิน อ๋อเอา main ถ้า
แต่เดี๋ยว
overload เอา main ลง
ใช่แต่มันไม่หายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะ
แล้วกดน้ำเงิน
ให้มันโชว์ไว้เขียวไว้เฉยๆเดี๋ยวจะเช็คใหม่ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรว่า magnetic มันพัง
อืมครับ
พัดลมกระชาก
ตอนเปิดเราเปิดจากไล่นี่เป็นไปนี่ไปนี่แต่พอปิดเราปิดจากนู่นมานู่นมานี่
เอา step อย่างนั้นก็ได้ง่ายดี
<laughs>
แล้ววันหนึ่งเขาเปิดกี่ชั่วโมงอะ
ถ้าใช้งานจริงก็24ยาว
24แต่อย่างเราเปิดเนี่ยเราเปิดเช้าตอนนี้พี่เพิ่งเปิดใช่ไหมเครื่องนี้
ใช่ใช่
แล้วเราปิดอีกทีกี่โมงตัวเนี้ยหมายถึงวันเนี้ย
ก็ 2 โมงวันนี้ก็พรุ่งนี้อีกประมาณ8 โมงครึ่ง
เราปิดตอน8:30ตอนเช้า
ใช่แล้วเดี๋ยวจะ run ตัวหนึ่งอื่นแทนแล้วก็ให้มันกดน้ำได้สักหน่อยก็จะ down ตัวนั้นลงตัวที่เดินอยู่24เต็มระบบแล้วมันก็ได้จะมี spare ตัวหนึ่งจะ run 4ตัว run ประมาณ 8,000 ตันแล้วก็ อยู่ที่คุณน่ะที่คุณจะสลับตัวไหนลงแล้วจะตัวไหนขึ้นแทน
อืม มันมีห้าตัวไหมเหรอพี่
ใช่ใช่ถ้า run เต็มระบบก็ run ประมาณ4ตัว 8,000 ตัน
อืมก็
เก็บไว้ตัวหนึ่งก่อน
ใช่เก็บไว้ตัว
สำรอง
หรือว่าจะ run 4ตัวนี้ยาวถ้ามีตัวไหนอุบิเหตุอะไรอย่างงี้ปั๊บเอาตัวนี้ขึ้นแทนอย่างเงี้ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามัน ค่ามันผิดค่าหรือค่ามันเสียค่ามันไม่
คุณก็ต้องดูเลยครับคุณต้องดูพวกระบบน้ำดูน้ำหัวใจหลักก็คือจะให้น้ำขาดได้บน cooling
ย้ายน้ำขาด
chiller ใช่
ของ chiller หัวใจหลัก
ถ้าน้ำขาดเมื่อไรเครื่อง alarm เมื่อนั้น
มันมีค่าบอกไหมพี่ว่าห้ามเกินหรือห้าม
ต้องดู pressure ที่บอกเมื่อกี้เห็นไหม
ติดลบ อ๋อ
pressure gauge นั่นแหละ
ครับ
ถ้า pressure มันตก น้ำคือว่าน้ำขาดไปละ
หมายถึงว่าค่าปกติของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
ตามปกติก็อยู่ประมาณ30 ถึง 60 ปอนด์อยู่ที่การใช้งานใช่
ก็ประมาณนั้นใช่ไหม ก็จะอยู่ประมาณนั้นถ้าคือตกลงมาแสดงว่าขาดแล้ว
ใช่ ขาดละ
อ๋อ
คุณต้องดูว่าปั๊ม make up มันเติมน้ำไหม ปั๊มมันทำงานปกติไหมชุดนี้ถ้าน้ำขาด ปั๊มชุดนี้จะสั่งเติม make up 2ตัวชุดนี้ ใช่ ตอนนี้ solenoid ที่ผมเซตไว้ก็คือประมาณ30 ปอนด์ถ้ามันต่ำกว่า30 ปอนด์ปั๊มมันจะตัดทำงานละมันก็จะเติม auto มัน
เขียวนั่นนะครับทำงานเอง
ใช่ใช่ ครับเดี๋ยวสักประมาณ9 โมงครึ่งครับเดี๋ยวรอน้ำลงสักหน่อย ได้
เงียบก่อน แต่ค่าเนี่ยเราดูหัวข้อข้างบน ดูเลเตอร์ มันจะมีบอก
แล้วเราก็มาเขียนใส่ลงในนี้ตามเนี้ยนะ
ใช่ใช่แต่ในเนี้ยมันจะเป็นตัวย่อในจออะมันจะเป็นตัวเต็ม
ว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่
เราต้องดูดีๆมันจะคล้ายๆกันส่วนมาก แล้วก็เราลงเวลาไว้กี่โมง
แล้วป๊อกจดทุกวันไหม
ทุกวันต้องจดทุก2 ชั่วโมง Circle เกียร์ Q1 Q2 chiller 01 chiller 02 chiller 05 incoming chiller 03 chiller 04
อันนึงเขียวอันนึงแดงนี่หมายความว่าอะไร
อันนี้น่าจะหยุดเลยนะผมว่าตัวนี้ผมยังไม่รู้เลยเขายังไม่สอนเลย มันเป็นเชื่อมต่ออะไรสักอย่างเนี่ยเขียวกับแดงนี่
ไหนขึ้นไหนมันจะมีแบบภูเสานี่เลย นี่มาใหม่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
จะดูว่า เรื่องตัวนี้ number อะไร number อะไรปั๊มนี้ number อะไร เครื่อง number chiller จะ run ตามนี้เลยนี่เป็น number chiller จริงมันไม่ได้เรียงกันนะ ของ chiller นี่ของชุดปั๊ม ชุดปั๊ม
ชุดปั๊ม
นี่ CDP TCHP นี่ HCHP
CDP
นี่ก็จะเป็นต่อ cooling
CFP ปั๊ม chiller cooling
ใช่ นี่เป็นพัดลม cooling
เป็นพัดลม cooling ครับ
นี่แหละแบบมันก็ถ้าเราจะรู้ว่าปั๊มตัวฝั่งนี้มันอยู่จุดไหนตำแหน่งไหน แล้วก็ดูในห้องเนี่ยแบบห้องเครื่องเลย
ห้องเครื่องแบบห้องเครื่อง พัดลม cooling โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยครับเดี๋ยวรอดูขั้นตอนปิดแบบจริงจังเต็มครับเช้าลง